สวัสดีครับที่ พบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือมอเตอร์ เก็บพลาสติกอัตโนมัตินะครับ ตอนเช้าเราก็ทำการเปิดแบบนี้นะครับ ตอนคืนก็ค่อยเอาลงครับ เพราะว่าอากาศหนาวตอนเช้าจะให้ลมมันพัด กลิ่น ขี้วัวจะได้ไม่เหม็นครับ ที่นี่เป็นอัตโนมัตินะครับ ที่นี่ ง่ายครับ ไม่ต้องไป ดึงให้เสียเวลาครับ การปรับระดับก็ขึ้นอยู่กับเราตั้งค่าครับ จะมีปุ่มเขียวกับปุ่มแดงครับ ปุ่มแดงปรับลง ปุ่มเขียวปรับขึ้นครับ นี่ครับ ถ้าได้ระดับแล้วมันก็จะตัดของมันเองนะครับ ที่นี่สะดวกรวดเร็วครับ อัตโนมัติครับ กล่องควบคุมก็อยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับ กล่องควบคุม เครื่องทำงานอัตโนมัติครับ ซ้ายขวาครับ อยู่ที่นี่ มีแต่แบบอัตโนมัติทั้งนั้นนะครับ อยู่ที่นี่ สะดวกรวดเร็วครับผม ใช้งานง่ายครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาเราค่อย กดให้มัน คลายลงมาครับ เพราะว่าตอนคืนอากาศจะหนาวครับ ตอนเช้าอากาศจะอบอุ่นขึ้นหน่อยนึงครับ นี่ครับ นี่ครับหยุดแล้วครับ พอได้ระดับก็คือหยุดนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป รวยๆ ปังๆครับ